Good morning Thursday ครับพฤหัสสวัสดีครับทุกคน สวัสดีบนถนน 33 เช่นเดิมนะครับ 33 สุวรรณศรครับตัดกับ 304 โอ้พี่ใหญ่คำรามลั่นเลย 33 ตัด 304 นะครับกบินทร์บุรีโคราชนะครับแล้วก็กบินทร์บุรีเขาหินซ้อนนะครับไปทางซ้าย เช้านี้ไม่มีฝนนะครับแต่เมื่อคืนมี ตกบ้างประปรายนะครับทำให้อากาศดีครับบรรยากาศน่านอนมากที่สุดนะครับเมื่อคืน ประกอบกับระยะนี้นะครับมีข่าวอีกแล้วนะครับพายุหมุนเขตร้อนนะครับ พายุหมุนเขตร้อนแต่ไม่ได้หมายถึงบ้านเรานะครับหมายถึงที่บริเวณแถวเกาะ ลูซอนของฟิลิปปินส์นะครับ เริ่มก่อตัวนะครับแล้วก็ จะกลายเป็นพายุ depression นะครับในที่สุดนะครับแล้วก็ จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแน่นอนเลยนะครับในช่วงวันที่ 20-24 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็เตรียมรับมือนะครับฝนตกหนักนะครับหลายที่หลายแห่ง หลายภูมิภาคของประเทศนะครับ ก็มีคำเตือนเรื่องของ น้ำหลากนะครับ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มด้วยนะครับในบริเวณที่เป็นภูเขานะครับ อันนี้แจ้งเตือนล่วงหน้า ยังไงก็มาแน่ๆนะครับเป็นอิทธิพลนะครับไม่ใช่พายุโดยตรงเพราะว่า ประเทศไทยไม่ได้เป็นหมู่เกาะเหมือนฟิลิปปินส์นะครับ ที่นั่นเขาจะมี พายุหมุนเขตร้อนเป็นเรื่องปกตินะครับ ของเราก็ได้แต่โซนร้อนนะครับ โซนร้อน depression เราสู่กันฟังนะครับเป็นคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาล่วงหน้านะครับ1สัปดาห์นะครับว่าเราจะเจออะไรนะครับ หลังจากที่เราเจอ16 กรกฎาคมมาแล้วนะครับ <laughs> พายุลูกใหญ่เลยเมื่อวานนะครับ หลายคนก็รวยกันไป โชคไม่ดีก็ งวดหน้าเอาใหม่ <laughs> แค่นั้น อุณหภูมิประมาณ 26 องศาเซลเซียสนะครับเวลา 8 โมงเช้า กบินทร์บุรีครับปราจีนบุรีภาคตะวันออกประเทศไทยครับ ยามเช้าเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องพยากรณ์อากาศ 3627ครับนครราชสีมาสายเก่าโคราชสายเก่านะครับ กรณีที่มาจากกรุงเทพนะครับทางด้าน นครนายก ปราจีนบุรีประจันตคามที่นี่กบินทร์บุรีนะครับ ถ้าไม่อยากรถติดไปเจอสี่แยกไฟแดงก็เลี้ยว ทางขวาเมื่อกี้ถ้ามาจากกรุงเทพต้องเรียกว่าเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปได้เลยโคราชสายเก่า มุ่งสู่เขาใหญ่ทับลานครับ สะพานข้ามทางรถไฟนะครับที่ออกมาจากสถานีรถไฟกบินทร์บุรีครับมุ่งหน้าด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่ปอยเปตนะครับอรัญประเทศ สถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับซึ่งปัจจุบันก็ปิดถาวรนะครับ ไม่ว่าด่านอะไรทั้งนั้นปิดให้หมดครับ ทางเข้าเทศบาลตำบลกบินนะครับ อดีตจังหวัดเก่าของไทยนะครับจังหวัดกระบินบุรี มีรอเรือด้วย ตรงนี้คือแควหนุมานนะครับไหลมาจากแก่งหินเพลิงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเขาใหญ่นะครับ ไหลมาที่นี่นะครับรวมกับแควพระปรงนะครับที่มาจากสระแก้ว รวมกันเป็นต้นแม่น้ำบางปะกงครับ หลายคนได้แต่คิดแล้วก็สงสัย มันมาจากไหนแม่น้ำบางปะกงใช่ไหมครับ <laughs> มาจากนี่แหละครับกบินบุรี รวมกันสองแควแควหนุมานกับแควพระปรงนะครับ รวมกันเป็น แม่น้ำปราจีนบุรี หรือว่าต้นแม่น้ำบางปะกงนั่นเอง ขอบคุณทุกคนนะครับ Good Morning Thursday พฤหัสสวัสดีครับขอให้มีความสุขทุกคนครับ